ครับสวัสดีครับพบกับ Nanbamboo อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้เราอยู่กับไผ่หกยักษ์นะครับหกยักษ์หรือ Dendrocalamus asper นะฮะตัวนี้เป็นไผ่ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นไผ่ที่เนื้อไม้หนานะครับ ลำไม้แกร่งมากแล้วก็ใช้ในงานโครงสร้างงานก่อสร้างเนี่ยถือว่าตัวนี้เป็นเบอร์ต้นๆของโลกนับได้ว่าอ่าเป็นเบอร์อันดับหนึ่ง สอง สามของโลกก็แล้วกันนะฮะในเรื่องของความหนาและความแข็งแกร่งคงทนถาวรนะฮะ บ้านไม้ที่ทำจากไม้ไผ่หกยักษ์ตัวนี้นะครับ Dendrocalamus asper เนี่ยเขาใช้ทำบ้านไม้ทำโรงแรมทำรีสอร์ททำโครงงานโครงสร้างใหญ่ๆหรือแม้แต่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับก็ทำจากตัวนี้ได้นะตัวนี้ใช้เยอะนะครับในแถบอินโดนีเซียแล้วก็แถบลาตินอเมริกาก็มีการใช้เยอะและปลูกเยอะนะฮะไผ่หกยักษ์เนี่ยถือว่าเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยเป็นไผ่ที่ใหญ่รองจากไผ่ยักษ์น่านนะฮะไผ่ยักษ์น่านเนี่ยจะโตเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วตัวนี้คือเป็นอันดับที่สองนะฮะอันดับที่สองในประเทศไทย ไผ่ตัวนี้นะครับมีพบการกระจายพันธุ์เนี่ย ในธรรมชาติก็คือในภาคเหนือเขตภาคเหนือจะเขตภาคเหนือภาคตะวันตกจนถึงกาญจนบุรีแถวๆนั้นนะฮะแล้วก็มีการนำมาปลูกแถวปราจีนบุรีแถวภาคตะวันออกทางนู้นก็จะเรียกว่าไผ่ตรงไผ่ตรงยักษ์อะไรเงี้ยฮะ แต่ไผ่หกยักษ์เนี่ยก็จะมีความแปรปรวนทางพันธุกรรมไปเยอะๆหลากหลายที่นะครับแต่ตรงตรงที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านนะฮะอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนี่คือสวนไผ่ยักษ์น่านนะครับสวนนี้ผมปลูกมาสักประมาณ สามสิบปีนะครับสามสิบปีเรียบร้อยตรงนี้นะฮะมันเป็นสวนเดิมของ เจ้าของเดิมที่เขาทำไผ่ตัวนี้มาแล้วผมก็อนุรักษ์แล้วปลูกเสริมเข้าไปอีกนะครับก็มีไผ่หลากหลายสายพันธุ์หลายร้อยสายพันธุ์นะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย สายพันธุ์ในสวนนี้เป็นแหล่งสะสมสายพันธุ์ไผ่นะฮะจากทั่วประเทศเลยอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จากทั่วโลกด้วยนะฮะหลายๆสายพันธุ์ตัวนี้ผมอยากให้ท่านเห็นมองขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไผ่หกยักษ์ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ใหญ่ใหญ่สุดนะฮะอยู่ที่ประมาณอ่าตั้งแต่แปดถึงสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วก็คือหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเองหนึ่งไม้บรรทัดนี่คือใหญ่ที่สุดนะฮะใหญ่ที่สุดไม่เกินหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอก็คือ อ่าสิบเอ็ดถึงสิบสองนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะฮะแต่สำหรับตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดถึงเก้านิ้วนะครับตัวนี้ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะฮะความสูงของเขาก็คือเราเคยวัดเนี่ยสูงสุดก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด เมตรนะครับความสูงแล้วก็ความหนาของเนื้อไม้เนี่ยอยู่ที่ตรงโคนนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง นิ้วเลยทีเดียว ความความหนาของเนื้อไม้นะครับแล้วตรงกลางลำเนี่ยก็ยังมีความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรส่วนด้านบนตรงปลายนะฮะถึงปลายไม้เลยก็ยังความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ตรงปลายไม้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามอย่างหนึ่งนะครับลำตรงมากเห็นไหมฮะท่านผู้ชมดูลำตรงมากตรงข้อเนี่ยข้อจะไม่ปูดโปนนะฮะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างไผ่หกยักษ์กับไผ่ตรงไผ่ตรงเนี่ยตรงข้อเนี่ยมันจะโปนเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นไผ่หกยักษ์ตรงนี้มันจะตรงไปเลยนะฮะอันนี้คือความแตกต่างนิดหน่อยนะครับของสายพันธุ์แต่ก็เป็น Dendrocalamus asper เช่นเดียวกันเราลองมาดูลำต่อไปนะฮะอันนี้คือกอกอกอหนึ่งนะมันจะประมาณนี้ครับสวยงามมาก แล้วก็ลองมาดูกอต่อไปนะฮะ ก็จะสวยแบบนี้ ที่ผมพามาดูตรงนี้นะครับคือสวนไผ่ยักษ์น่านนะฮะสวนนี้ผมเป็นคนปลูกและทำมาเองนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้มอบให้แก่อุทยานแห่งชาตินะครับมอบให้เป็นสมบัติของชาติต่อไป ก็ไว้ให้เกษตรกร ไว้ให้ลูกหลานคนไทยได้เห็นนะฮะว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ที่จริงมันเป็นของเอกชนแต่ว่ายกให้ภาครัฐไปเลยนะฮะยกให้ประเทศไทยสักอย่างหนึ่งสิ่งที่เราทำในตรงนี้พื้นที่รวมนะฮะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไร่นะครับในนี้เราก็ยกให้เป็นสมบัติของชาติให้ เยาวชนรุ่นต่อไปได้ดูนะครับถ้าเราไม่สะสมเราไม่เก็บไว้แบบนี้ก็คงจะไม่มีของดีๆแบบนี้ให้ชมกัน ลองไปดูครับความยิ่งใหญ่ของสวนไผ่หกยักษ์นะครับตรงนี้ ไผ่ยักษ์น่านด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปดูแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้คือเราอยู่ใน ช่วงที่เป็นไผ่หกยักษ์เห็นไหมหกยักษ์ใหญ่จริงๆ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมนี่ แบบนี้เลยแล้วสูงมากตรงมากลองดูลำนี้นะครับความตรงของเขา สายพันธุ์น่าสนใจมากครับไผ่หกยักษ์ตัวเนี้ย ก็มีต้นที่ปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดแล้วก็ไปขยายพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนะฮะแล้วเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อไปเนี่ย นิ่งนะครับสายพันธุ์นี้ไม่กลายพันธุ์ ก็เราปลูกทดสอบมาเรียบร้อยแล้วผมเอาไปปลูกในหลายๆพื้นที่นะครับก็ได้ลำโตแบบนี้เยอะแยะ ท่านลองดูฝั่งนู้นครับนั่นสวยมาก ไผ่หกยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ โซนนี้ เนี่ยครับ กอนู้นก็ใหญ่นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกอด้านนี้บ้าง กอนี้ใหญ่มาก นี่ครับนี่คือไผ่หกยักษ์ของจริงๆนะครับ น่าสนใจมากนะครับสายพันธุ์ไผ่หกยักษ์เห็นไหมฮะ ใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศไทยนะครับรองจากยักษ์น่านอันนี้ ก็ฝากไว้นะครับท่านใดสนใจที่จะปลูก ไม้ไผ่หกยักษ์นะครับก็ติดต่อมาได้เลย สายพันธุ์แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ อยู่ที่ Nanbamboo เรามีนะฮะสายพันธุ์แบบนี้ปลูกไว้ที่สวนของท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ